ซ่อมไอ้ยังของพี่คุยห้ามหุ่นในเขาไดีส่งของมือหื่นในค่ะเนาะอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไม่รู้เหมือนกันเนาะอันในในก็เขาก็จะส่งมือป้าเนาะจะเป็นดูตืเดือ่าแคบมูหรือว่า,วานังป้ออันในสั้นเป็ดตาช่างในที่เขาก็เ้าห่อเนาะเ้าห่อแคบมาแคบมาเนเป็นตาช่างอันเล็กๆติดบนช่างขงนมนี่อันในก้นตั้งหืน่นเผาเนี่ย เป็นบันไดกิ๊กก๊อกไอ้หังลายๆเมี้ยหัวอันนี้เป็นมอนโหนาะมอนเล็กๆอันนี้เฮาไดปันเมยเฮามืนอนเปอเวลาเปิ้นนเฮานอนจองน่เนาะอันนั้นในนมันมี2เนาะจะเป็นขาวๆนะนี่ก็เนาเกตี้เนาะแต่ปันีนงเฮาเฮ็ดนนี่ าไม่สูงกูก็ค่ะเนาะอยู่กับช่องแม่ลูกป้าลยุยอยู่กับช่องแม่ลูกพ้านุยมืนอไงเขาก็ตีส่งของมือถืนอนะเนาะอันได้ของของของไปคกยคเฮาเครื่องเครื่องซ้อมเครื่องซ้อมอะไรอย่างก็ตู้ยเยน็นพัดลมทีวีโทรศัพท์อีของสปารส,ปาสเปรมหอ ของของในในโกเดมินาำมฮานโกโกเนาะเนี่ยเดียส่งมาเป็นแพคเป็นแพคแค่ไหนฮะสั่งมาจากลาซาด้านนะเฮาก็เลยมาใส่ในกล่องอันนี้เฮก็แพคกันอันนี้ฮกวโกกกโกตั้งในถังเ,เป็นกระเปา๋าค่งอันนี้มันเป็นตาตาจังนะฮะเนาะเปลี่ยนเป็นจังคนมันนี้ที่เป็นยาจูอันเล็กๆนคะคะฮาก็ก้งก้งแตกกก้ง ในหางเนี่ยค่ะเนาะเขาก็เลยเนี่ยใส่ที่ไหนหอ่หอห่อที่ไหนเข้มเข้มแล้วก็มือเอ่อที่ชิ้นเล็กๆอ่ะที่ได้น,ำ,นำมือ่อวานอ่ะไั่อหูนไหมฮึชิ้นเล็กๆพี่คุณยัหมดอ๋อหายหยาบได้หยาบอ่ะอันไหน αι. อันน้ป้ายปเตมีเป็นสิบวันปลายอ่ะกูก็มากกลว่ามากกลนีมคามนำคามทะเลคามปลูกเขามาผมหัวมากจากมืองจ้นวนี้วันนี้อันนี้เดียเขาป้าปอยู่ในนอตุปีในของมือใครไม่ได้เไยมากหรือเนาะอันแม่วะอ um ันเล็กนั ไม่เก,กจามเลยนะอายาอันนี้อายาเขาฝากมากแกป่ปวดหัวแล้วค่ยะยายาแกป่ปวดหัววันน้อวนจะต้องปฏิเ <c oughs> สธมึงแนองวันกินนมแม่อีกแล้ว <c oughs> มองวได้กเก็บเอาของแม่มากินนลเนาะของโตเกมิกิน ในในก็เขาก็ตีแพกเดี๋ยวก็ปนก็กต็มนอเอะเียวออกไงเอาออกคืเอเแม่าอาเก็บมาเถ็บเอาแบบนี้ถุงในหางลีกันนะูก็ใส่ย,ยังได้ต้มถุงเอาไว้เล่นหนังสอกเดี๋ยวของใส่หมดดังนัวันไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวไม่จัดเอง ก็เดี๋ยวบอลจัดไม่เป็นเดี๋ยวมันมาเข้านางักใจไหมถึงว่าอันนี้เอาเซอร์แม่ไม่ได่ดีถ้าจัดไม่เป็นเดี๋ยวของมันก็จะไม่เข้าหมดนะคะทุกคนไม่นะคะน้องมันเนี่ยก็ใส่ลูกบอลใส่ลูกบอลแล้วก็เขาก็ซื้อโซดีบัณฑแม่ให้ เป็นซื้อนไหมหัมก้องอันนี้เขาเกีกินนะฮะแลเขาซื้อันนี้เขาตัดเศษ่นะอันนี้อไีกสองน้ำนัำเขาบออีกอีกอ่กอนๆนะะแต่ว่าเขากซื้อันบอยเขานะ เ็มอะไรแตมกมูเราหันป็นมูทั้งนั้ก็เป็นทางกาอเจือเจือมากๆก็แถมอันนี้เข้า,า,าก็เขาก็เขาก็ใส่มือทัน,นั้นนองก็ผลมากมันก็เต็มย่ำนะเขาใส่บาตั้งถุกนะเขาก็ใต็ถุงคือตั้งน้อง่ะน้อ มาจัยแมวทล่ะลึกนี่ก็เอาก็ติดติดี๋วหน้องอว่ามืดมืดแขงเอาเนาะรอะว่าลืมเลยก็ไว้ต่าปลอกเองเสือนี่ไว้เดี๋ยวมาแไม่ใส่ต้องเอายาวนิ่เออ จะถือมันแน่นนอินขนาน็นก็เนาะก,ก็นักเหมือนกันน่าค่อยว่อเป็นต้อเป็นนักงยิ่งเขาอยองไล้ก็มันก็นักเนาะดูดูนองบอนดูนองวอนฮะลูน้องบนนา่งเศร้าอ่ะเป็นอร่อยป้อ มันได้เหมือนผลผลมาให้น้องกูก็เนาะผลมากย,อยอ่อยๆก,กับขอากรีิเต็มซื้อเหอไในก็ย่ยะ่ะเอนาะอันในของขาก็แพ็คเป็นอันตีเล็บร้อยนเนาะเต็มซื้อเหอ้ยเนาะ นะฮะกล่องข้างในกล่องเย่าค่ะก็หน่อยแพกเย่าเขียนยาวทำลืมน่อยลืมใส่ลืมเสร็มมายองเนตกับเนยเนี่ยคะน้องตีแล้วก็ไม่ต้องมาแก้ขึ้น